สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าเขารักเราไหม ก่อนจะไปฟังคำทำนายขอได้ไหมคะ ขอค่าครูด้วยการให้เพื่อนๆช่วยกรุณากดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปครั้งต่อไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ใครที่กดแชร์กดไลค์กด subscribe ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ เอาละค่ะ ขอให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ หลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกกล่องไพ่ที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุด เลือกไพ่กันได้เลยจ้า เอาละค่ะ คิดว่าเลือกได้แล้วนะ ขออนุญาตเก็บนะ แล้วเรามาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันเลย ชัดไหมคะ คนคนนี้นะคะ เขาอะอยากจะมาขอโอกาส อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆนะคะ อืม ได้ไหมคะ แล้วเห็นว่าเขานิ่งๆเงียบๆเฉยๆดูนะ เห็นไหม เขาอะมีความรักให้คุณมากนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับมา ว้าว แล้วเขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนหรอกค่ะ เขาไม่ยอมหรอก เขาจะไปตามล่าคุณกลับมาเลย แล้วเขาก็รักคุณมากจนถึงขั้นอยากแต่งงานกับคุณเลยนะ ว้าว ฟินไปอีก ทีนี้เรามาตอบคำถามที่ว่า เออเขารักเราไหมเนาะ เขารักคุณมากนะคะ รักมากมากมากถึงอยากแต่งงานด้วยเลย ทีนี้เรามาฟังข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆในตอนนี้นะ อ่า อะไรเนี่ย ที่รักฉันจะไม่มีวันลืมคุณเลย จะลืมได้ยังไง ก็รักมากมายเนี่ย มันแย่มากเลยนะ ที่ฉันต้องปล่อยให้เธอไป แต่ฉันไม่อาจทำได้ ก็เขาทำไม่ได้ไง เขาถึงต้องกลับมาหาคุณเนาะ อ่า ที่เห็นว่าฉันไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันแทบฆ่าฉันเลยนะ อืม เชื่อค่ะ <laughs> ฉันกำลังหาคำพูดดีๆ ที่พูดไปแล้วจะไม่โดนคุณด่า <laughs> เพื่อกลับมาหาคุณ ว้าว ฟินสิคะ รออะไร อืม กองนี้น่ารักจังเลย เอาละค่ะ ขอจบคลิปการทำนายไว้แค่นี้นะ เราไปต่อกันที่สองเลย ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ของเพื่อนๆกองที่สองมีอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลย พระ King of Swords แล้วก็เก้าดาบ เห็นไหมอ๋อโอเคค่ะ ขออนุญาตนะ เอ่อ คนคนนี้นะ เขามีความรู้สึกว่า อืม คิดถึงแล้วก็หวังดีกับคุณ เขาไม่เคยคิดร้ายกับคุณเลยนะ แล้วก็ คนคนนี้นะ เขามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างมากนะคะ จึง จึงไม่อาจตอบสนองความต้องการของทั้งตัวเองแล้วของคุณได้อะด้วยภาระที่หนักมากอะอืมทำงานหนักหรือว่าภาระอะไรสัก แบบ ปัญหาตอนนี้มันมีภาระที่เขาจะต้องรับผิดชอบมากอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของทั้งคุณและเขา คือเขาอยากมาหามาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ไง แล้วก็คือ เขาอยากทำตามหัวใจตัวเองอะ คือทั้งๆที่เขาอยากทำตามหัวใจตัวเองนะ คือแบบแทบขาดใจอะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันก็ต้องแบบ ด้วยการที่ต้องทำงานภาระหน้าที่เขาใหญ่โต ตำแหน่งใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย คือต้องทำงานก่อนอย่างเงี้ยนะ อ่า แล้ว เพราะเขาเงียบๆนิ่งๆเฉยๆอะ มันก็เลยทำให้เพื่อนๆน่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ เออ เครียด แล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจ แต่เรามองว่านะ เพื่อนๆควรคิดในทางที่บวกไว้นะคะ เขาอาจมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากจริงๆ และ ควรรอเวลาที่เหมาะสมจนกว่าจะได้พบกันนะ อาทิตย์นี้เราตัดภาพไปที่เขา เห็นเขานิ่งๆเฉยๆเงียบๆอย่างเงี้ย ไม่พูดไม่อะไร มั่นหน้ามั่นโหนกอะไรอย่างงี้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เขาว่ามีความแบบเหมือนคุณน่ะ เครียดนอนไม่หลับอะ แล้วเขายิ่งกว่าคุณอีกนะ เขานอนไม่ได้เลยเห็นไหมคะ เขาต้องนั่งอะ พอเขาจะเคลิ้มๆหลับนะ เขาก็สะดุ้งตื่นกลางดึกขึ้นมาแบบ แล้วก็ต้องร้องไห้คิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย อ่านไพ่แล้วน่าสงสารเขาจังค่ะ คน คนนี้น่าสงสารนะ อ่ะตอบคำถามตาม topic เขารักคุณไหม คือเขารักคุณมากมากนะ แล้วก็น่าสงสารด้วยอ่ะ อ่ะทีนี้เรามาฟังข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เห็นไหม ความเศร้าที่สุดคือการ ที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเศร้าเพราะอะไร เห็นไหมคะ เขาเศร้านะ พันไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ ฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันทำไม่ดีกับคุณ แต่ฉันไม่มีทางเลือก เขา ทะเลาะกันรุนแรงหรือเปล่าคะเพื่อนๆ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมให้มันจบอย่างแน่นอนเห็นไหมคะไพ่สอดคล้องกับข้อความในใจเขาเลย เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนหรอก ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่ดีแหละ ว้าว เร็วๆนี้ฉันกำลังจะกลับมาหาคุณ ว้าว ดีใจด้วยนะคะ ฟินสิคะ รออะไร อ่า ทีนี้ เราก็ต้องขอจบคลิปการทำนายไว้แค่นี้นะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวม ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันถือสื่อถึงกัน ถ้าไม่ตรงเพื่อนๆก็ทิ้งมันไปนะ เพราะเพื่อนๆมีความคิดที่เป็นอิสระและสามารถเลือกจัดการชีวิตเราโดยเราเองได้เสมอนะคะ จบการทำนายไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า